แปลว่าวันนี้เรามาต่อยมวยใช่ไหม
ใช่มวยไทยฟิลฟิตเนสเนาะ
ใช่
ของเราจะมีทั้งหมด9 station นะคะ
Uppercut และต่อยขวา
ไปขวา
2 3 4 5 6ต่อย
เข้าซ้าย
ปึ๊บปื้ดไปต่อยปื้ดไปต่อไปก้มก้ม
4 5 6 7 8 9 9 8 7 6 5 4 3 2 1 ยกต่อย
ต่อย ปื้ดไป
ไป
ใช่กด
ปื้ด
พลังออกมาได้เลย
นั่นแหละไปต่อไปต่อนิดเดียวมา
ใกล้ 3 นาทีแล้วค่ะ ยังไม่3นาทีเลย
ไปเยอะ
ไป
นั่นแหละ
สวัสดีค่ะเอิญค่ะ
สวัสดีค่ะ กิ๊กค่ะ
อยู่กับพวกเราสองคนในรายการฟิตค่ะ
ฟิตค่ะ
เป็นรายการที่จะพาทุกคนไปทำกิจกรรมสนุกๆนั่นเองและวันนี้เราอยู่ที่ไหนกันคะ
ใช่ค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่ MTM Boutique Muaythai Fitness ค่ะทุกคน
แปลว่าวันนี้เรามาต่อยมวยใช่ไหม
ใช่มวยไทยฟิลฟิตเนสเนาะ
ใช่อะแล้วกุ๊กกิ๊กอยากรู้ยังว่าวันนี้เราจะไปทำ activity อะไรบ้าง
อยากรู้มากตื่นเต้นมากตอนเนี้ยอยาก
งั้นเราไปเชิญเทรนเนอร์ของเราเลยค่ะ
ใช่ไหมสวัสดีค่ะ
สวัสดี
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดี
สวัสดีค่ะ ชื่อพิมายนะคะ เป็น instructor อยู่ที่ MTM ค่ะ
ชื่อกายครับเป็น instructor อยู่ที่ MTM เหมือนกันครับ
วันนี้เรามาทำกิจกรรมอะไรบ้างคะ
ในวันนี้เราจะมาออกกำลังกายด้วยมวยไทยฟิต45ค่ะ โดยที่เราจะใช้เวลา 45 นาที สามารถเผาผลาญได้ 750 แคลอรี่
โอ้โห
แล้วก็ 9 นวา station เลยค่ะพี่ๆ
แล้วก็คือเราต้องใช้ทักษะไหนได้บ้างคะในการต่อยมวยอะคะ
เราจะใช้ทักษะพื้นฐานมวยไทยของเราเลยหมัดเท้าเข่าศอกแล้วก็ basic footwork นั่นเอง
มาครบกันเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะก่อนที่เราจะไปเริ่มคลาสวันนี้นะคะน้องๆวันนี้เราขอสอบถามความพร้อมในการออกกำลังกายวันนี้ก่อนเราจะเป็น MPP Score ย่อมาจาก Mental Physical Performance ค่ะในส่วนนี้โดยเราจะให้คะแนนเต็ม 5 เลยค่ะ 1-5 เลยวันนี้มีความพร้อมในการออกกำลังกายให้พี่ไมค์เท่าไหร่ดีเอ่ย
5ไปเลยค่ะ
สุดยอดเลยกุ๊กกิ๊ก
ให้ 6เลยค่ะ
เอ้ย
เฮ้ย
เกินนะคะ
ห้าพอ
เราพร้อมเกินไงเราฟิตอยู่แล้ว
ใช่
ถ้างั้นก่อนอื่นเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยค่ะ
ได้ค่ะ
ไปค่ะ
เอาเลยค่ะ
Warm up กันก่อนนะครับก่อนที่จะมาเริ่มเข้าคลาสการออกกำลังกาย
โอเคค่ะ
โอเคครับผม
ของเราจะมีทั้งหมด9 station นะคะโดยที่เราจะใช้เป็น 1-5 เราจะใช้เป็นของมวยไทยล้วนๆเลยนะคะใน station ที่ 1 เดี๋ยวเราเริ่ม station ที่ 1 กัน
Station แรกนะครับจะเน้นเป็นในเรื่องของทักษะการ footwork แล้วก็จะมีการออกอาวุธโดยใช้นวอาวุธเชิงหมัดด้วยนะครับเดี๋ยวผมสาธิตให้ดูก่อนยืนขาซ้ายอยู่ด้านบนนะครับคนที่ถนัดขวานะจากนั้นกระโดดสไลด์ไปด้านหน้านะครับเอาขาขวามาแทนที่นะจากนั้นเริ่มที่หมัดซ้ายนะครับ
ค่ะ
uppercut
Uppercut
และต่อยขวา
ไปขวา
แล้วฮุกซ้าย
ฮุกซ้าย
นะครับสามหมัดจากนั้นสไลด์กลับมาที่เดิมนะครับแบบนี้ทำต่อไปเรื่อยๆนะครับ station ละ3นาทีนะครับพัก2นาที
ไป
อึ๊บ
ฮึบ
อึ๊บ
up
อึ๊บ
แล้วก็ต่อย
อึ๊บ สไลด์กลับมาครับ
ฮุกไปสไลด์กลับ
อึ๊บ
ฮึบแบบนั้นอ่ะสไลด์มา
อึ๊บอึ๊บนั่นแหละ uppercut
up ก่อน ต่อยไป
อึ๊บ
ฮุกมาแบบนั้นทำได้ดีฮึบ
อึ๊บอึ๊บ นั่นแหละกำหมัดแน่นๆ
ฮึบฮึบฮึบเยี่ยมมากค่ะมา
อึ๊บอึ๊บอึ๊บนั่นแหละ
ขออีกนาที15 วินาที 15 วิแต่ละ
ปึ๊บปึ๊บปึ๊บไป
station เราใช้ 3 นาทีเท่านั้นพี่ๆมา
ปึ๊บปึ๊บปึ๊บดีครับ
ไปค่ะ
ปึ๊บปึ๊บปึ๊บสวย
ไป
โห
30 วิสุดท้ายค่ะใช่ช่วงอันลิสเลยว่ะ
ปึ๊บปึ๊บนิดเดียวตั้งการไว้ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บนั่นแหละแรงหน่อยครับนิดเดียว
เอ้ย ขอเสียงตอนต่อยหน่อยแล้ว
ปึ๊บปึ๊บปึ๊บจะหมดแล้วอีก 20 วิ
เอ้ยขอเสียงตอนต่อยหน่อยแล้ว
ปึ๊บปึ๊บปึ๊บนั่นแหละตั้งการไว้นิดเดียว
แบบนั้น ไป
ปึ๊บปึ๊บปึ๊บนิดเดียว 15 วิปึ๊บ
ทำได้ดีมาก 10 วิสุดท้าย 10 วิสุดท้าย
ปึ๊บปึ๊บปึ๊บตั้งการไว้แรงหน่อยจะหมดแล้ว
ยังได้อยู่
ปึ๊บปึ๊บปึ๊บไปครับ
มาค่ะนับถอยหลังอีก 5 4 3 2 1 โอเค
ปึ๊บปึ๊บปึ๊บอีกรอบนึงอีกรอบนึง
สุดยอดเยี่ยมมากพัก2 นาทีเลย
พักก่อนค่ะ
Station ที่ 2 ของเรานะคะ เราจะเป็นนวอาวุธหมัดค่ะ โดยเราใช้การต่อยหมัดอย่างเดียวเลยใน station นี้ 3 นาทีเหมือนเดิมพร้อมเนาะ
สามเหมือน พร้อมค่ะ
Let's go ไปกัน
ไปกัน
ครับ
ขาขวานำเลยแบบนั้นฮึบ
ต่อยขวาปึ้งไป
upper ขึ้นฮึบฮุกเข้า
uppercut ปึ๊บปึ้
up ตรงมา
ไป
งไปฮุกซ้ายแล้วย่อหลบ
ฮุกมา ตรงมาย่อตัวหลบฮึบแล้ว
ย่อหลบ
อ๋อ
ตรง
และต่อย
ข้างนี้ข้างนี้ข้างนี้
ปึ้งไป
ป้างโอเค
อีกรอบหนึ่งนะครับ uppercut ปึ๊บ
เริ่มใส่น้ำหนักมากขึ้น up ขึ้น
ต่อยตีมัด
ขวา
ปึ๊บ
1 2
ซ้าย
ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ
3 4
1 2 ป้างป้าง 1 2
ต่อย ปึ้งไป uppercut 2 ทีปึ๊บ
1
4 มัด 1 2 3 4 6 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 9 8 7 6 5 4 3 2 1 ฮึบต่อย
ปึ๊บไป ปึ๊บปึ๊บต่อยปึ้งปึ้งไปฮุกปึ้งไปต่อยปึ้งไปต่อไปตรงตรง ปึ๊บปึ๊บต่อย ปึ้งไป
ต้องแชมป์ double double
1 2 3 4 5 6ต่อย
เข้าซ้าย
ปึ๊บ
30วิสุดท้ายพี่ 30 วิสุดท้ายใส่น้ำหนักมา
ปึ๊บไป
ไปค่ะ
พร้อมนะ up
อัปเปอร์คัตมาปึ๊บต่อย
หนึ่ง
ฮุก
ปึ๊บฮุก
ไป
ตรง
ปึ๊บย่อลง
ย่อ
หก
ต่อย
ต่อย
ปึ้ง
ไป
up
ไปอัปเปอร์คัต
ฮุก
หก
ปึ๊บฮุก
ตรง
ปึ๊บต่อยย่อลง
ย่อฮึบต่อย
ไป
ปึ๊บฮุก
ไป
ย่อฮึบต่อย
ปึ๊บต่อยปึ้งย่อ
ไป
up
ลง
ฮุก
ต่อยปึ้งไป
ไป
ตรง
อัปเปอร์คัต
ย่อลงฮึบ
ปึ๊บฮุกปึ๊บต่อยย่อลงปึ๊บ
ต่อยขอสุดท้าย ไป
โอเค
ไป สุดท้ายแล้วเอ๊
ไป
ผ่านเยี่ยม
เย้
มาก
ตอนนี้เราก็อยู่ที่ station 3นี่เราจะทำอะไรกันบ้างคะ
ใน station 3นะคะ เราจะใช้เป็นนวอาวุธเท้าค่ะ หรือว่าการเตะนั่นเอง โดยที่เราใช้อุปกรณ์เป็นตัว sandbag ค่ะ ในตัวนี้เลย จุดการมวยเราใช้เป็น jab cross
ขอ
เตะขวาเข้าแบบนี้เลย แบบนี้ run ยาว 3 นาทีต่อเนื่อง หนักๆ เน้นๆ ช้าๆ ขอแบบ power ทีนี้เราขอน้องไม้ขอดูน้องเอิญกับน้องกุ้งกิ้งในการเตะ station นี้หน่อย ขอดูจังหวะเตะหน่อย ซ้ายขวา
ไป
ปังปังโอเค
ไป
ขอดูน้องเอิญทำหน่อย
มาหนึ่งสองสาม ฮึบ
เอ้ยหนักแน่น
แรงแรง
ฮึบ
ครั้งสุดท้ายครั้งสุดท้าย
ฮึบฮึบ
โอเค มาทีนี้เราเข้า station คนละ
อ๋อเมื่อกี้ยังไม่เริ่มเหรอคะ
เออยังไม่เริ่ม
ลอง
พร้อมนะ3 2 1เริ่มเลย
นั่นแหละหรือว่าเสียงตอนเตะ
ไป
ใช่ปลดปล่อยพลังออกมาได้เลย
นั่นแหละไปต่อไปต่อนิดเดียว
ยังไม่3 นาทีเลย
ไปเยอะ
ไป
นั่นแหละกำหมัดแน่น
30วิสุดท้าย30วิสุดท้าย
ๆดีมากนั่นแหละไปต่อ
หนึ่งสอง
นั่นแหละเตะสูงหน่อยแน่นๆ
ลาก่อนทุกคน
3 2 1พักเยี่ยมมาก
ยอดครับผม
สุดยอดทำได้ดี
ไป
ตอนนี้เราก็อยู่ที่ station 4แล้วนะคะ
ใช่
station นี้ทำอะไรกันบ้างคะ
station นี้นะครับจะเป็นนวาวุธเชิงเข่า
แทงเข่าใช่ไหมคะ
ครับเข่าขวาเข่าซ้ายอะไรอย่างนี้นะครับมาพร้อมแล้วเดี๋ยวเราเริ่ม station 4
ไปค่ะ
โอเค
ไปไป
นั่นแหละ
เข่าปังเข่าปังเข่าปัง
เข่าขวา
ทีนี้
ซ้าย
ยืดหนึ่ง
ไป
แจ๊บอ่ะเข้าไปไปไป ปังเตะขึ้นปังเตะขึ้น
ถอย
ปังเตะขึ้น
เอาเตะ
ขอเสียงเตะ จังหวะเตะ เสียงมาก อีกนิดนึงได้5 4 3 2 1พักเบรกเยี่ยมมาก สุดยอด
ไป
ไปค่ะเดี๋ยวพัก
ไม่เหนื่อยเลยทุกคน จริงเหรอไม่เหนื่อยเลย ตอนนี้เรามาถึงกันที่ station ที่ 5 กันแล้วใช่ไหมคะ
ใช่
ค่ะ แล้วเราจะมาทำอะไรกันคะ
station ที่5นะครับจะเน้นเป็นนววุธเชิงศอกนะครับเป็น station มวย station สุดท้ายนะครับผม
ศอกงัดคือการ เสยศอก
ไว้ด้วย
ถูกต้องนี่คือการศอกงัด
แล้วศอก
โอเคทีนี้เริ่มศอกงัดซ้ายนะศอกงัดซ้ายบ้างศอกงัดศอกตัดศอกงัดโอเคแน่นขึ้นเยี่ยมมากมาศอกงัดศอกงัดศอกตัดศอกงัด10 หมัด1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ต่อยขวา5 5ต่อยขวา5 5ต่อยขวา
1 ขวา
2
ซ้าย
ศอกซ้าย
ครับเก่งไว้
ศอกขวาเตะขวา
แรงหน่อย
เตะขวาเหยียดขาสูง ปังเราให้ต่อยขวามาเตะตัดมาเตะมา ศอกซ้ายงัดนะ งัด
ไม่ไหวแล้ว
งัด งัด
ซ้ายซ้าย
3 2 1โอเค พักเบรกได้ เยี่ยมมากค่ะสุดยอด ครบค่ะในฝั่งมวย5 station เจ๋งมากวันนี้
เหนื่อยมากค่ะ
เหนื่อยมาก
เหนื่อยมาก
กำลังจะสลบที่พื้นแล้วค่ะ
ยัง
ใช้ร่างกายแบบทุกส่วนจริง
โอเคเยี่ยมเลยค่ะ
ก็ตอนนี้นะคะเราก็ถึง station ที่ 5 แล้ว
ใช่
แล้วเรามีทั้งหมด 9 station ก็เหลืออีก 4 station แต่ก็น่าเสียดายนะคะ ที่วันนี้เราหมดเวลาของพวกเราแล้ว
ใช่
ก็เราจะไปต่อกันในเทปหน้าค่ะ
ค่ะ สามารถติดตามพวกเราได้ที่รายการฟิตนะคะ ทางช่อง RUSH Stories ค่ะ
และก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe พวกเราด้วยนะคะ วันนี้ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย